It's you and me.
ใครโดนวะ
กูโดน
เน็ตพี่เน็ต
โอ้โห ถามมึงที่อะไรเนี่ย
โอ้โห แม่
เลยเนี่ย
แตกโอ้โหเป็นไง
ทำไมมึงมีปืนนี้วะ
ซื้อมาไง
ใช่เหรอ
เออมึงจะถามอะไรนักหนาวะ
ไอสัตว์มึงเก็บมา
เก็บมาแล้วเดี๋ยวกูตายก่อนเดี๋ยวกูรอบหน้ากูซื้อให้ดู จ้ะพี่ ใช่ไหมพี่
เออกูตายได้ไอ้เหี้ย
เอ้า แต่กูเล่น Phoenix ได้ตัวอย่างดำ
เฮ้ย
มึง20จริงไหมเนี่ย
เออวิวยู
ไปได้หลัง
ไหนมึงซื้อใหม่ดิไหนไหนซื้อใหม่ดิไหน
เดี๋ยวซื้อให้ดูเดี๋ยวซื้อให้ดู
ไหน
เนี่ยปืนไหนวะปืนไหนวะ
คลาสสิกครับคลาสสิกครับ
โค้ดอะ ยาวอ่อนดิ
เอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
ทำมานะ
อุ้ย2 คิวอุ้ย3 คิวโอ้ยยังโหด
ไอ้เหี้ยตุ๊ดเนี่ยเล่นแต่ลูกซองนะไอ้สัตว์แม่งตายอะไรไอ้เหี้ย
เย้เหี้ยกระโปรงมังกร
อ๋อนี่ไงเล่นเพราะมันเป็น skin ไงเล่น ไปบี
อยู่ซ้ายเลยอยู่ซ้ายมือ นั่นแหละ
ก็มีคนแฟงมีคนแฟง
No.
พ่อมึงตายหน้า
ข้างหลังเลยนะข้างหลังข้างหลัง
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเดี๋ยวทันวะ
ทันดิทันไอ้นั่น
มึงไม่เอาไปข้างบนอีกหน่อยว่าอาจจะไม่ทันก็ได้นะ
จึ๊บไม่มี
อุ้ยจากข้างหลังเอาวะ
ทนายเอาพี่ทนาย
อะไรมึงจะโผล่เปล่าไม่โผล่กูไปแล้วนะ คุย
เจ็ดเดินไป35โอ้โห
ตามมาแล้ว
ตามมาเต็มเลย
เย็ดทำไมน้องพีโหดจังครับ
อ๋อ ครับผม
ระวัง
อุ้ย โอ้โหเหี้ยระวัง ขอบคุณ แต่กูตายแล้วโอ้โหกูเกิดมาแล้ว
cover
ได้เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร cover เพลงอะไร เอาไปพี่ยิวให้
ได้
Hello.
ยังไงมันก็โถมเออยู่แล้ว
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรวะ
เหมือนเก่ง
เหมือนเก่ง
เหมือนเก่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเล่นปกตินะไอ้เหี้ย
เออ
หน้าด่าผีแหละ
มึงอย่ามาคอมเมนต์มั่วๆนะหน้าพังไอ้สัตว์
สวย
คนเงียบเลยเอ
ถอยมาได้ปะ
ดูอยู่ด้วย
สวยสวยสวย
ไอ้เพื่อนมา rotate
ไป drop ไป drop
หลังพี่เน็ต
โอ้ย โห
พี่ดำ
นี่ลุงไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไทยบีลอง
มันเนี่ยมันเหนื่อยเนี่ยเปิดประตูมันอยู่เนี่ย
กูไม่รู้เรื่องเลยโอ้โหอุตส่าห์เก็บสองได้เกือบตายเพราะไอ้เหี้ยนี่แหละ เกือบตายเพราะไอ้เหี้ยดำนี่แหละเอ้ย แต่กูว่าดำเหมือนกันนี่หว่าลืมไป
ไอ้เหี้ยนั่นก็มองเฉยเลยเหี้ยไม่ยิงเนี่ย
อุ้ยเหี้ยปันไม่บอกแล้วกูตายแล้วเมื่อกี้
ไอ้นี่มีแฝดปะ
ไม่มีไม่ได้ซื้อ
เดี๋ยว1 2 3ไม่มี
1 2 3ไม่มี1 2 3ไม่มี
มีห้องน้ำโยรุ
โอ้โหลูกซองไอสัตว์ลูกกันลิ
กูให้เม็ดเดียวแค่นั้นแหละกูเล่นแต่ปืนขี้นี่แหละกูไม่ซื้ออะไรถ้ายิงได้นะเดี๋ยวกูให้สัญญาณแฟดแล้วมึงโผล่พร้อมกูนะ
โอเคโอเค
มึงยืนประมาณเนี้ยยืนประมาณเนี้ย
โอเคเดี๋ยวจังหนับเลยนะพอแฟดปุ๊บจังหนับเลยนะ
เออ โอ้โหเต็มตากูเลยเอาใหม่
เอาก็แฟดแล้วนี่ไงมึงไม่โผล่ไปวะ
ไอ้เหี้ยแฟดเต็มหน้ากูเลยมีลองมีลอง
เออเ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 อ
มีลองตัว
มาแค่สโมกว่ะ
แตก
เดี๋ยวทิ้งช่วงรายการสักครู่นะครับขอเชิญพี่ดีมาวิเคราะห์เลน่าคนนี้หน่อยครับว่าการเล่นของเขาเป็นยังไงบ้างครับ สวย
เกมจบเลยนะเว้ยยัดแม่แค่นี้ไอสัตว์
โอ้โหก็ตามนั้นแหละครับผมแม่งกด skill ต่อหน้าศัตรูทำไมก็ไม่รู้
อย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมสัตว์
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
มุมเดิมเลย
บอกเลยนะแฟดปุ๊บบอกเลยนะ
เออ แฟด โอ้เต็มตาเลยเอาใหม่1 2 3แฟด ไม่มีเลย
ได้เฮียอะไรบ้างเนี่ย
ตากูบอดไงได้นี่ไง
มีเจสกับเลน่า
ดูบีไว้ให้ดีนะพี่แนทเราลองมาโรเทต
เฮ้ยปืนฟรี
ห้องน้ำมี ในซ้ายมือซ้ายเทียบเลย
30 seconds left. One enemy remaining.
อ้าว
Spike down.
สวย
skin skin skin
โอ้ยเหี้ยเกือบเข้าไปในไฟ มันมาบีแน่เลยเดี๋ยวขอไปบีบ้าง
ไปเอาที่บีปรากฏมันวิ่งเข้าเอ
เหี้ยเลยอะ
ทางเลย
แต่ว่าบีเราจะมีมาครั้ง
เนี่ยพี่เดินโผล่ไปกับผมอะ
เดี๋ยวพี่ป๋าแฟดแล้วเอาเลยนะ แฟดแล้ว
เอาเงียบ
เหี้ยเปลือง
ชิบหาย
เงียบเอาเงียบ
เอเนี่ย
เงียบ
เอแน่เลย
แทงแล้วแทงแล้วแทงแล้ว มีตรงนี้มี
Surprise, motherfucker.
กลัวอะไรอ่ะกลัวอะไรอ่ะ
เจ็ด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 อยู่ตรงไอ้นี่ตรงบ้านตรงบ้าน สวย
พี่นิกมันอยู่ไหนวะ
อย่าทางตากูฆ่าได้แค่ห้าเองอ่ะ
<laughs>
ไม่เป็นไรครับโหร้องวะเนี่ย
ลองดิพี่ผมยิงกลางมากเลย
ไม่เป็นไร
เออเนี่ยเดี๋ยวไปบีแน่นอนรับประกันเลย
แล้วกูอยู่บีคนเดียวอะนะ
มาเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาอะไรไปเลย
เออจะโชว์เก็บผ้า
ถ้าได้ก็ดีดิ
ไงเดินผม
โอเคเดี๋ยววางรับประกันเลย
หมดแล้วพี่ รับประกันเลยว่ามันต้องอึ้ง
มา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 
นั่นแหละ <chuckles> อึ้ง
แค่บูบีลอง
เดี๋ยวกูลองอีกทีดิ เดี๋ยวลองอีกทีดิ เฮ้ยเหี้ยโอ้โห
เฮ้ย ใกล้
ตัวกูเพียบเลยตัวกูเพียบเลยมาแล้วมาแล้ว
ไปเอแล้วมันไปเอแล้วโยนตีไปเอ
เปิดมาแม่งสวยเลยว่ะ
โอ้โหเหี้ย
ขวามือ ตัวพี่พีแม่งดีนะ
ตายแล้วเกิดใหม่แล้วเด้อ
เฮียมันไม่มากูฆ่าเลยอ่ะ
เรียบร้อยตายตาย
เออ
ต้องได้ยิงอ่ะถึงจะมีชีวิตอยู่ได้
ใช่ไม่ก็
เออ
assist นะ
แทงเอแทงเอ
ไม่ค่อยมี
เอาขอบคุณครับ
<chuckles> มันชุบ
มึงนี่กี่ชีวิตแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อันนี้พี่หลายชีวิตจริงๆนะเนี่ย
หลายชีวิตเหลือเกิน
ครบครบ อืม อ่ะมุมนั้นกูเชียร์แล้วนะมึงมาจากไหน
เดินมาข้างหลังไง
มันเดินมาเลย
ควายจริง
เลย
จีจี
มันเก่งอ่ะ
นี่ก็เก่งนะ